รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ต่อวันอาจจะได้หมื่น
โอ้โหวันนี้เขาขับเข้ามาขายของเขาคงเขินว่าแบบมันเข้าได้ไหมนะอันนี้มาขายของใช่ไหมครับ
ขายก๊วยเตี๋ยวขายน้ำจ้ะ ชากาแฟ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
หมูน้ำตก
กินไม่ได้อะขายมานานแล้วครับ
นานแล้วเอ้าเซลล์ผู้หญิงไปไหนหมด
เอาแล้วมาอยู่ดีวันนี้วนเข้ามา อ๋อปกติเคยขายเข้ามาอยู่แล้ว
ใช่
ก็เข้าไปจอดตรงนั้นก่อนเดี๋ยวก็มีคนมาผมนึกว่าเพิ่งเปิดร้านเนี่ยป้ายแดงเปิดนานแล้วหรือว่าถอยใหม่ถอยคันใหม่
ถอยคันใหม่ ก็มาดูที่นี่แล้วไม่ได้ไง
มาซื้อที่นี่แล้วซื้อไม่ได้แล้วไปออกป้ายแดงได้เหรอช้ำใจนี่ผมไม่ได้มาขายของเขาเนี่ยเขามาทำให้ผมช้ำใจเนี่ยจริงเหรอ
จริงมาดูแล้วด้วย
ผมมาติดต่อที่ไหนมากับเซลมัดอะไรหรอกมาคุยกันดูแล้วแต่เซลเงียบไปน่าจะคำนวณแล้วคงไม่ผ่านอ่ะ
เออ มาดูเลย
แล้วพี่ไปออกป้ายแดงนี่ดาวไปเท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่ดาว
ฟรีเลยเหรอ
ฟรีเลย
ค่ะ
นี่ดูดิเสียลูกค้าไปหนึ่งเคสเดี๋ยวเอาไอ้มัดมาวิดพื้นสัก100 ทีดิ
วันนี้ก็ไม่มาหรอ
เอาผมมาที่นี่แหละผมไม่มา
มา ครับมานะถ้าใครบริการไม่ดีแบบนี้นี่เซลล์ไหนบริการไม่ดีแบบนี้คอมเมนต์เข้ามาในนี้เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับพี่ก็เลยประชดบอกป้ายแดงเลย
เงียบ คือว่าผมไม่มีเครดิตไงผมไม่เคยออกอะไรเลยซื้อแต่เงินสดเลยไม่ได้
คือต้องเรียนพี่ตรงๆว่าพอเป็นฟรีดาวเนี่ยมันค่อนข้างยากกับอาชีพประมาณนี้นะไม่มีเครดิตน้องก็เลยอาจจะมองว่าแบบ
บอกว่าไม่ผ่านก็กลัวเราเสียใจเหมือนกันเถอะ
มัดจะเป็นสไตล์นี้เล็งยังเล็งเพิ่มด้วยเล็งข้างไหน
เร่งครับ
Fortuner เหรอครับไปดูเล่นได้นะ
ไม่ดูเอาจริงเลยไม่ดูเล่น
ดูเอาจริงเลยด้วยเดี๋ยวดูเล่นได้ครับนี่ดิมาแล้วตัวการมาแล้วจำพี่เขาได้ไหม
หนูจำหน้าพี่เขาได้ แต่จำไม่ได้ว่าตอนนั้นมาดูรถอะไรน่าจะเป็นรถกระบะ
แล้วทำไมตอนนั้นถึงเงียบไปพี่เขาเสียใจมากเลยจำได้ไหมตอนนั้นมีรถไหมครับพี่
พร้อมขาย
พร้อมขายด้วยเดี๋ยววันนี้จะลงโทษในมัดโดยการที่ให้คนทั้งเต็นท์เนี่ยมากินร้านเขาและให้มัดเลี้ยง จบเลยได้ป้ายแดงมาแล้วดูดิ
เรียกดาวเลย
แทนที่จะมาออกที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นี้ไปป้ายแดงเรียบร้อยแล้วรายได้ต่อวันประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ต่อวันก็อยู่ประมาณหลัก
7,000 หรอ
7,000ขึ้นถ้าขัตฤกษ์หรือวันหยุดหรือวันฝนตกอาจจะได้หมื่น
โอ้โห 7,000 ถึง 10,000 นะรายได้พี่เขาเดือนหนึ่งเกือบ 2-3 แสนนะพี่เขาอยากดู
ก็ไม่เป็นไรมันเหมือนกันหมดแหละ มันยาก
Fortuner ด้วยเผื่อขายของพี่เขานิดนึงแล้วกัน
อ๋อเย็นๆมาดูได้เริ่มบ่าย 3ผมก็เลิก
ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับโอ้โห
ผมก็เล็งๆไว้อยู่
แต่จริงๆรายได้แบบนี้เยอะมากนะที่พี่เขาเนาะขายของประมาณนี้นะครับก็ถือว่า 1 วันตกประมาณ
ขายได้ทุกวันขายดีนะ
7,000 ถึง 10,000 บาท
กว่าจะได้ตรงนี้ก็นานเหมือนกัน
หนูรู้ละอาชีพในอนาคตหนู
โอเคเขามีลูกค้าประจำเนาะทำการบ้านมานานอยู่ขายมานานอยู่เพื่อเป็นการตอบแทนชดเชยพี่เขา
กว่าจะได้ลูกค้าใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเรียกทั้งออฟฟิศมากินแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์ให้นะครับพี่เดี๋ยวพี่จอดรถตรงนู้นเลยก็ได้ครับที่ผมก็เซอร์ไพรส์นะครับพี่เขาขับรถนะขายน้ำขายก๊วยเตี๋ยวเนี่ยรายได้วันหนึ่ง
ค่ะ
7,000 ถึง 10,000 บาทนะ คือพุ่งตรงนะมันค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าเขาไม่เสียค่าเช่าที่ด้วยเนาะแต่ก็พี่เขาบอกว่ากว่าจะได้มาเนี่ยเขาขายมาเป็นหลัก10 ปีนะถึงจะมีลูกค้าประจำแต่ก็โอ้โหผมว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่รายได้ดีมากนะครับซื้อรถมือสองซื้อคนสบายใจตอบได้นะครับที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้